เข้าสู่วันที่แปดนะครับในการตามหากระทิงไซโลของเฮานะครับพี่น้อง กะยังบ่มีที่ทางว่าสิเจอเลยนะ เต็มที่ก็ที่เจอกับมีสี่ขีดกว่าๆขนาดแค่ครึ่งโลยังหาบ่ได้เลยนะครับโอ้ยิ่งนะครับยิ่งหลังจากที่น้ำขึ้นรอบที่มันมันถือหลายๆนะครับพอน้ำลดลงมาบัดนี้กู้เก็บกู้รอบได้ครบเบิดทุกลูกกลายเป็นว่าปลาเงียบไปเลยนะครับเงียบหายไปเลยบางเทื่อบ่ถือก็มีนะครับถือหลังละโตสองโตมันแปลกมากเลยนะครับพี่น้องเออช่วงนี้บ่ถือปลาบ่ฮู้ว่ามันลงน้ำน้ำลงไปกับแม่น้ำไปเขื่อนเลยคือจั่งใดมันคือเงียบไปเลยนะครับปลาเงียบเงียบหายไปเลยจากที่เคยถืออย่างน้อยๆก็สองโลนะครับแต่ละมื้อบัดนี้เงียบได้แค่โลเต็มที่หกลูกอ้อแปลกมากนะครับเดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นกันอีกว่าปลามันลงไปเลยหรือมันจั่งใดนะครับเพราะว่าเราขยับต่ำลงมาอีกหมายกะมื้อนี้ก็ก็ถือว่าเป็นวังที่มีไม้มีขอนพอสมควรนะครับอ่าถ้ามันบ่ลงน้ำน้ำมันก็ต้องอาศัยอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่าวังแถวนี้มีไม้มีขอนค่อนข้างหลายนะครับแล้วก็เป็นข้างฝั่งเป็นป่าค่อนข้างรกนะครับมื้อนี้ใส่ทั้งเบิดแปดลูกนะครับมื้อวานหมู่เอามาให้เพิ่นซื้อของอาจารย์ไปสี่ลูกนะครับมื้อนี้เลยเอามาแค่สองหาเหยื่อบ่ทันนะครับพี่น้องนั่นล่ะนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่นะครับไปมื้อนี้น้ำขึ้นนะครับพี่น้องขึ้นอีกน้อยนึงหลังจากที่พายุอิหยังที่ว่ามันเข้าเฮาเต็มๆนะครับเข้าทางอีสานแถวอุบลเนาะที่ว่าน้ำท่วมหลายๆน้ำขึ้นอีกประมาณศอกหนึ่งแต่ก็ไว้วางใจนะครับเพราะว่าผมหมายโดยขวดน้ำนะครับมันก็ลอยน้ำอยู่ตลอดค่อนข้างบ่ตื่นเต้นปานใดบ่คือรอบว่างหัน <laughs> ว่างหันน่ะโอ้โหกว่าสิได้รอบคืนนะครับรออยู่เป็นอาทิตย์นะครับราวอาทิตย์เลยล่ะกว่าสิได้รอบคืนนะครับไปเบิ่งหลังแรกนำกันครับโอ้ยบ่ขึ้นโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันกลับมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้มันเป็นน้ำว่างครับพี่น้องบางว่างก็บ่มีปลานะแต่มื้อนี้เป็นหูบกลับมาเจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้มื้อนี้แปดลูกครับโอ้มีบักใหญ่พี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง หนึ่ง วันนี้รุ่นงามแห้ง ลงไป โอ้ตายตัวหนึ่ง นี่พี่น้องครับ กลับมาอีกแล้วครับ ตัวนี้น่าจะสี่ขีด นี่คู่นี่ สี่ขีดบ่ขาด ว้าวหลังแรกเป็นหูปคือๆแล้วพี่น้อง คือแล้วครับคือแล้วมือนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง แม่น้ำป่าสักยังคงไหล อีกประมาณครึ่งเดือนได้เลยนะ นะครับ ตอนนี้เฮามาเลยครึ่งทางแล้วนะครับกลับมาเลยครึ่งทางอ่าสิฮอด ขอนย่าง ทินบอนูแล้วนะ <laughs> นะครับ อีกประมาณ สองถึงสาม มื้อน่าจะฮอดนะครับ บัดนี้น้ำ ยังบ่ทันหยุดไหล ผมว่าผมอาจจะต้อง ลงล่าง เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันว่าลงไปทางล่างแล้วมันสิ work บ่ work นะครับพี่น้อง บ่แน่ครับอ้าวอาจจะเจอไซโล <laughs> เริ่มมีความหวังอีกครั้งนะครับพี่น้อง เออ เดี๋ยวลองเบิ่งน้ำกันครับ ที่สอง พอไปไต่พุ่มใหม่พุ่มนี่ อ่ะเห็นขวดแล้วครับ ข้างฟังครับ น้ำแถวนี้ยังเลิกอยู่นะถึงสิเป็นปลาก็ตามนะครับยังท่วมหัวมิดจัดอยู่นะ เบิ่งกันหลังที่สอง มันหวานในเด้อมื้อนี้ โอ้บ่ขึ้นครับ มื้อนี้ส่งคือแล้วครับพี่น้อง เหมือนปลากระทิงที่ชอบน้ำขึ้นนะครับ น้ำลงบ่บ่ปานใด เดี๋ยวเทเอาให้เบิ่งโอ้มีรุ่นรุ่นสี่ขีด บ่ลง <laughs> ครับ อ่า ผม ว่าสิแนะนำรอบลูกนี้ หลายมือแล้วนะครับ แค่ว่าผมต้องการความแน่ใจนะครับผมเลยยังยังบ่ทันแนะนำเนาะ รอบลูกนี้เป็นรอบที่ เป็นชมที่บอนูเฮ็ด ส่งให้พี่น้องที่สั่งเขามาเนาะแต่ว่าชุดนี้สิเป็นขนมเล็กนะครับ ท้ายตรงนี้ <laughs> ท้ายตรงนี้ยังบ่ทันลงตัวปานใดด้วยความที่เพิ่งเฮ็ดขนมเล็กเป็นครั้งแรก อ่า มันก็สิบานจักหน่อยตรงนี้ ตรงคอนี่มันสิบานจักหน่อย นะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันแคบลงกว่านี้อันนี้มันกว้างโพดมัน มันทางนะครับ เป็นขนมเล็ก ข้อดีของขนมเล็กคือ มันใส่ง่ายนะครับ อ่ามันหนัก วางลงไปปุ๊บมันก็จมน้ำเลยมันบ่คือขนมใหม่นะครับขนมใหม่มันต้องมันสิลอยน้ำถ้าใส่ครั้งแรกนี่ถ้าคัดไว้บ่ดีมันลอยน้ำขึ้นมาบ่ถึกเลยก็มี นะครับ ก็เลยว่า สิมีสองทางเลือกให้พี่น้องคือว่า ทางเลือกแรกนะครับ ทางเลือกแรกเป็นขนม ใหม่นะครับราคาก็ถือกว่า ถือกว่านะครับ ทางเลือกที่สองคือขนมเล็กนะครับราคาก็สิขึ้นมาอีกน้อยนึงนะครับโดย ด้วยน้ำหนักแล้วก็ด้วยต้นทุนมันก็สิเพิ่มราคาขึ้นนะครับ แล้วก็สิแนะนำในการดักนะครับ รอบใหม่นะครับพี่น้องหลายคนมีปัญหานะครับ คิดว่าคิดว่าพี่น้องหลายคนก็สิมีปัญหาคือว่าได้รอบไปแล้วปุ๊บนะครับ ไปดักมือแรกถึกนะครับมือสองมือสามเอ้า บ่หนุมันคือบ่ถึกใส่จังไดคือบ่ถึก เริ่มเป็นวุ่นวายหัวใจนะครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ด้วยความที่มันเป็นรอบใหม่นะครับ ลงน้ำมือแรกปุ๊บ มีโอกาสถือเลยก็มี หรือบ่ถือก็มีเป็นไปได้นะครับโดย กลิ่นของไม้นะครับ อ่า มันมีเอกลักษณ์ของมันคือมันมีกลิ่น <laughs> นะครับ หนึ่งคือกลิ่นที่บนุล่นไฟนะครับมันสิเป็นกลิ่นหินๆอยู่หั่นมันสิบ่ทันเบิดนะครับ สองคือกลิ่นไม้มันเริ่มเน่าเริ่มคายยางคายเมือกคายยางนะครับพี่น้องสิสังเกตได้ว่า มือที่สองมือที่สามเนี่ย จับในตัวรอบเนี่ยมันสิมืนลอยๆเลยนะครับคือมันคายยางนะครับ ปัญหานี่แก้บ่ยากนะครับ พอดักขึ้นมาแล้วเฮาอ่า เอามือเอาหยังก็ได้เอาหญ้าก็ได้ครับ ขัดๆลูบๆออก ให้ยางมันออกให้มันแห้ง นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาพึ่งไว้ พึ่งไว้ยามมื้อแลงค่อยใส่นะครับอย่าเพิ่งไปแช่ยาวๆนะ จมมื้อแรกปุ๊บเอาขึ้นมาแล้วมาขัดๆล้างๆ พึ่งไว้นะครับ บัดนี้ก็มื้อสองเราก็ไปดัก มันสิเป็นจั่งซี้ประมาณ สามมื้อนะครับ ขัดทุกมื้อขัดให้มันออกให้มันบ่มีมื่นนะนะครับบ่มีเมือกมื่นๆติดรอบนะครับ มันสิเป็นอยู่สิประมาณสามมื้อแล้วมันสิเข้าสู่ สภาพปกติสิบ่มีกลิ่น สิบ่มีกลิ่นเน่านะครับ อันนี้ก็ใช้งานมาประมาณ สี่เทื่อแล้ว เริ่ม บ่มีกลิ่นแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยตอนนี้ก็ถูกดี ถูกดีอ่า เป็นหนึ่งในตองอู ในบรรดารอบของบ่หนูหกลูกแต่ตอนนี้มื้อนี้ใส่แปด นะครับพี่น้องเพิ่นเอามาให้ โอ้ได้หลายแล้วครับสองลูกนี่แค่สองลูกมื้อนี้ อาจสิฟุก นี่เห็นบ่ พี่น้อง ใส่เบิ่มครับ โอ้ยใส่เบิ่มพี่น้อง โอ้ตัวนี้ถืออิหยังคือตาย หมูกัดติคือมันจั่งใด เข้าเตเว่น <laughs> อ๋อคือแล้วพี่น้อง สองลูกสองลูก ไปต่อครับลูกที่สามข้างฝั่งนะครับแต่เลิก <laughs> เพียงข้อเลยนะอันนี้นะ เบิ่งกัน สองตัว เลิกโพด พูดนะต้องใส่ผุนพี่น้อง สองว่าอันนี้เลิกโพด ในสองตัวหลังที่ หลังที่สี่ สงสัยเขาต้องย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำมันไหล ถ้าน้ำลดลงหลายกว่านี้น่าจะ work กว่านี้ โอ้บ่ขึ้น ติดหยัง โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนครับพี่น้องบ่ขึ้นอ้าว <laughs> คุยบ่ได้ เหลือตัวเดียวแล้วบัดนี้ <laughs> คุยหลายบ่ได้พี่น้อง ต่อไปสิบ่คุยแล้วครับ เหลือตัวเดียว ใครอยู่หลังละตัวสองตัวอยู่ <laughs> พี่น้องถือทุหลัง หลังนี้จะอยู่ตัว สองหรือสามนี่แหละ เออ ที่หลังที่หก ริ้วๆตรงๆนะครับก่อนเราสิไปเบิ่ง รอบอ่าของอาจารย์ มาใหม่นะครับสมาชิกใหม่อีกสองลูก โอ้ <laughs> พี่น้องหลังนี้ มีพีใหญ่ครับ ตัวหนึ่งครับ พีใหญ่มาก ประมาณสี่ห้าตัวครับ โอ้คือแล้วคือแล้ว โอ้ลงไปเบิดแล้วยังไม่ได้ทายเลย พอโถพีใหญ่ครับ เห็นบ่ พี่น้องเห็นพีใหญ่บ่ เบิ่งหางครับเบิ่งหาง หมุดไปแล้ว ขี้อายตัวใหญ่อะ โอ้ประมาณสองโลแล้วครับ เจ็ดอ่า หลังที่มูเอามาให้ใส่นะครับพี่น้อง ถืออายหนึ่ง โอ้ย <laughs> ยังดีครับอาจจะเป็นน้ำไม้ครับบ่เกี่ยวกับรอบดอก ถ้าถือก็ถือว่าถือแหละครับ ถ้ามันถือก็ถือว่าถือบ่ได้เป็นน้ำหลอบ เป็นน้ำหมาย กุ้งกระข่า ตัวหนึ่ง เหลือหลังสุดท้ายครับพี่น้องนี่ก็มาถึง หลังที่เจ็ดแล้วนะครับเหลือหลังสุดท้าย น้ำไหลตรงๆริ้วๆแห้งๆอู้ตัวนี้ไหม อู้ย ประมาณสองโลกว่าแล้วครับไป <laughs> สองตัว ครับพี่น้องครับตรง โค้งไปนี่นะครับเป็นชุมชนนะครับเป็นชุมชน ริมแม่น้ำนะครับ ผมสิบ่ใส่ นะครับผมสิปล่อยไว้ให้เพิ่น ให้คนในชุมชนเพิ่นได้หากินนะครับเฮาสิบ่ไปเบียดเบียนกัน เฮาสิไป เลยไปเลยนะครับตรงจุดนี้แต่ว่าตรงจุดนี้บอกเลยนะครับ กระทิงชุ่ม นะครับเป็นป่า เป็นเหอะ มีขยอกขยะ <laughs> นะครับ มันมันมัน มันเป็นแบบ สถานที่แบบเนี้ย ปลากระทิงชุ่ม นะครับบอกเลยว่าชุ่มแท้ นะครับแต่ว่า ผมสิปล่อยไว้ อยากใส่อยู่แต่ก็แต่ก็ต้องปล่อยไว้นะครับ ให้ เจ้าของพื้นที่เพิ่นหากิน เนาะ เดี๋ยวก็สิเป็นว่าเฮามาเบียดเบียนเพิ่น นะครับ ให้เพิ่นได้หากินซะเอานี่นะครับ แต่บอกเลยว่าหมายงาม ป่าหกนะครับมีกอไผ่ล้มมีอีหยังแบบครบถ้วนกระบวนความ ที่ปลากระทิงสิชุ่มนะครับชุ่มแท้แน่นอนนะครับเรื่องชุ่มนี่ชุ่มแท้ ตรงเนี้ย แต่เฮาสิเลยไป เบิ่งเห็นบ่ กอไผ่ล้มอยู่ข้างฝั่งนะครับน้ำไหลๆโบ้ยพี่น้อง <laughs> สุดยอดนะครับ แต่เฮาต้องอดเอานะครับเฮาเฮาไก่โค้งนี้ไป เป็นชุมชนเพิ่นนะครับให้เพิ่นได้หากินกันเนาะ ไปครับเฮาลงไปข้างล่างต่ออีก ประมาณกิโลหนึ่ง นี่ได้ประมาณสามโลครับพี่น้อง ในการดักปลากระทิงนะครับ ผมคิดว่านะครับ มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ เหมือนว่าเฮาสิกำหนด รายได้เฮาได้นำพร้อม <laughs> นะพี่น้อง เฮ้ยนะครับพี่น้องอาจสิว่าผมก็เว้าไปบ่หนู บ่แม่นนะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าเฮาอยากได้ เช้าละ อยากได้รายได้เสริมนะครับเช้าละสองร้อยเนาะ เฮาก็ใส่จักประมาณ อ่าสี่หลัง สี่หลังมันก็สิอยู่วัง ถ้าถ้าบ่ผิดพลาดอิหยังมันก็สิอยู่วังโลหนึ่ง ได้บ่ขาด ถ้าบ่ผิดพลาดหยังนะ ถ้าปลาบ่ บ่ผิดปกติยังหากินปกติยังมีปลา สี่หลังมันก็สิตกได้อยู่ประมาณโลหนึ่ง นะครับเราก็สิได้มีรายได้ เช้าละสองร้อยนะใส่คราวเดียวขุดคราวเดียวใส่เดือน สี่หลังบ่โดน อึดใจเดียวนะครับ ถ้าสมมุติอยากได้หลายกว่านั้น อยากได้จัก มื้อละสี่ร้อย เราอยากได้สี่ร้อยเราก็ใส่จักประมาณ หกหลังนะครับหกหลังเนี่ย ก็คือกันนะครับถ้า ถ้าบ่มีหยัง ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดเราก็สิได้ประมาณ สองโล ปลานะถ้าบ่ฟลุก หมายถึงถ้าบ่ฟลุกหรือแบบยังบ่ได้น่ะมันสิถูกประมาณสองโล ถ้าหกหลัง มันก็สิมีรายได้เช้าละ เอ่อ สี่ร้อยเนาะ บัดนี้ <laughs> ถ้าเราอยากได้หลายกว่านั้นล่ะเอาแบบให้มันได้พออยู่พอกินเนาะ เอาจัก เช้าละพันไป <laughs> เสาละพันถ้าก็ต้องมีรอบอย่างหน่อยประมาณสิบสามลูก สิบสามลูกเนี่ย มันก็สิตกบ่ขาดหาโลดอกนะครับมันก็สิได้พันหนึ่งมันแน่นอนนะนะครับในการหาปลากระทิงแบบบนูนี่แน่นอนบ่ได้อาศัยโชคซอยเลยนะครับคือมันเป็นปลาที่เขาเจ้าบ่ค่อยหากันนะครับแล้วเป็นปลาหายากปลาราคาดีนะครับมันตอบสนองชีวิตในตอนเนี้ยนะครับพี่น้องชีวิตในเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเขาได้หาได้เสาละพันมีจักสิบสามลูกไปสิบสามสิบห้าลูกเสาละพันเสาละพันอยู่ได้นะนะครับส่งลูกส่งเต่าเรียนได้เลยนะแล้วเขาก็หลังจากหลังจากหน้าที่มายามรอบไปขุดไส้เดือนเขาก็มีเวลาเฮ็ดแนวอื่นก็เฮ็ดเอาผมว่ามันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับพื้นที่ใดนะครับที่มีที่มีปลากระทิงเนาะนะครับโอเคครับมื้อนี้สามกัวอยู่ดอกหนักตึงๆเลยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านว่าโตใหญ่สุดน่ะมันหนักส่ำใดลุ้นนำกันแต่คิดว่าบ่บ่เกินสี่ขีดดูแล้วประมาณสี่ขีดสี่ขีดกว่าๆนะครับแต่ก็สิไปสั่งเบิ่งเนาะไปครับกลับบ้านครับ
สามโล
สามโลสามโลแปด
ประมาณ
เกือบสี่โล
สามโลพอดี